สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเชลลี่ลาลาแลนจ้าวันนี้เรามาเจอกันกับเกม Wild Fireworks นะครับทุกคนนะก็คือเกมดอกไม้ไฟนั่นเองนะคะทุกคนนะ ดอกไม้ไฟที่มีดอกบัวนะเรามีทุนวันนี้เรามีทุนกันมา 20,000 บาทนะครับทุกคนนะ scatter ของเกมนี้จะเข้าด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะคะแล้วช่อง มันจะมี Y เข้ามาให้แจกนะทุกคนสุ่มแจกเป็นแบบนี้เลยเราจะเป็น Y ล็อกแล้วก็แตกก็คือจะ ลดลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ทุนมาสูงขนาดนี้เราก็เล่น bet ตันไปเลยจ้า ไปรังหน้าเราไปหนึ่งคีย์แล้ว auto 80ไปเลย สำหรับน้องเชอร์ลินลาลาแลน bet auto 80เท่านั้นจ้า ยังไง เขาไปเลยไหมเขาไปเลยไหม ประทัดมาแถว3ประทัดเหมือนกันแต่คนละอัน แต่คนละอันยังโอ้โหเป็นวายมากอย่างงี้ไม่ได้ใช้หรอไม่ได้ใช้จริงๆด้วย bet 400จ่ายมา100แล้วโอ้โห อีเหี้ย ทำไมมันลดลงเร็วขนาดนี้ทุกคนแป๊บเดียวเลย 14,000แล้วอะ 13,000เป็นเคด้วยไปแล้ว scatter ลงมา2อันนี้งอ มึงไม่ลงมาเป็น3อันนะ เวลา scatter ที่มี2ตัวแล้วจะไม่ค่อยลุ้นแบบให้เข้าแบบเป็น3ตัวนะทุกคนนะไม่มีลุ้นนะคะก็คือมันหล่นลงมาเองของมันเลยแต่เราเห็นแบบ แพมๆข้างบนนิดหน่อยนะทุกคนนะอุ้ยอีสัตว์เหลือ11,000ชิบหายแล้ว เฮียไม่เอาคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์จะลด bet ไม่ได้ อย่าตุยขอน้องขอหลงมามึง ยังไงเอ้ยไม่ไอ้ทัด เฮ้ยประทัดไปแล้วเคด้วยมา เสียดายไม่มีคูณนะทุกคนนะไม่มีคูณข้างนอกนะฮะทุกคนนะโอ้โหเป็นคิวแล้วเป็นวายได้ใช้แค่ข้างหลังเองนะ โอ้โหเขาเลย free spin อ่ะเขาเลย เขามาเลยค่ะเขามาเลยค่ะคุณพี่คิวมายังไง ไอ้สัตว์ยังไงโอ้โห 1,000 เองเหรอ มากกว่านี้ scatter เข้าไปเลย scatter ฮะประทัดมาอยู่ ยังไงต่อ ไม่ได้กำไรเลยกู กินขี้อีกแล้ววันนี้ กินขี้อีกแล้ววันนี้ ยังไง โอ้ ไปดิแม่ เอามาดิโอ้โหไอสัตว์เจ๊คาร์บนนะเอ้ย scatter Q มาเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยได้ไหมโอ้โหเราเป็นวายมาไม่ได้ใช้ทุกคนโอ้ยเฮียละสิ 5,000ชิบหายแล้วจะเข้าไหมเนี่ย มา ปะทะได้ไหมน่ะเคไม่ได้หรอไอสัตว์เอ้ยยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งอุ้ยวายสองแถวขนาดนี้ยังไม่ได้ใช้อีกเหรอ ยังได้ใช้อีกไปอย่าเพิ่งหมดอย่า โอ้มา 14,000เลยรางวัลก้อนโตลืมดูทุกคนถ้าแตกวายแบบเนี้ยมีการ แตกแล้วก็ combo คูณวายไปด้วยนะทุกคนนะมันจะได้เยอะมากเกมนี้คือแบบจ่ายหนักจริงๆนะคะถ้ามีวายนะแต่เรามีวายแบบนี้ไปด้วยนะทุกคนนะ ถ้าเป็นวายแถว3แถว4นะเรียงกันมึงเอ้ย จ่ายก่อนตอนนี้ แล้ว scatter อยู่ไหน เออนี่เห็นไหม5,000ไปอีก9หอย60 9หอย9หอยมาจากไหนอะ แม่ง ทุกคนไม่เข้าว่ะ เราจะปั้นจนกว่ามันจะเข้าแหละวันนี้ใช่ไหม มาทำไมตรงนี้ไม่สลับกันวะ เออไป ไปสิ ขออภัยทุกคนด้วยนะจามเมื่อกี้ เออยังไง เอมา ไม่กด auto 80มาอีกครั้งไหม ก็ยังโอเคนะทุกคน auto 80เมื่อกี้ก็คือเข้าอยู่นะ ก็ได้กลับมา19,000ไปขาดทุนไป1,000อยู่นะ Q มา เออแล้ว Q อีกมึง Q อีกไป แตกมาขนาดนี้ไม่ scatter เราจะเข้าด้วยไหมครบ3ตัวไปเลย ไม่อยากลุ้นแล้ว มา แต่ถ้าเข้า free spin แล้ววายไม่ล็อกไม่เข้าทุกคนคือแบบ สวยมากเลยนะทุกคนนะ วายไม่เข้าไม่ล็อกเนี่ยก็คือสวยมากจริง โอ้โห ไปดิยังไงล่ะครับ ถ้าเจอวายแบบแพมๆมาตัวหนึ่งนะทุกคนนะมันก็จะแบบไล่ลงมาเรื่อยๆข้างล่างให้เป็นแบบวายเต็มแถวอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหมุนแค่เป็นวายที่ไม่ได้โดนล็อกไว้นะคะเฮ้ยกูพูดงงๆว่ะเอ้ย scatter มา น่าจะเป็นตัวที่3นะเมื่อกี้ เอ้ยไอ้สัตว์อุ้ยยังไงแม่เฮ้ย เมื่อกี้ก็น่าจะเลิกเนาะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ไหลเป็นขี้เลย ไหลเป็นขี้เลยค่ะ โอ้ กูไม่เลิกก็คือไหลแค่นี้เองเหรอ เอ้ยโอ้ยสัตว์วายแถว2ก็ยังไม่ได้โดนแถว3เมื่อกี้ ทุเรศมากเอ้ยเข้าไปเลยน่ะใช่ไหม เฮียอย่าล้มเหลวได้ไหม โอ้ย แม่ง เกินไป เอาดีๆประทัด มึงเข้าฟรีไปเลยเร็วๆขอร้องแหละโอ้ยเฮียละ2,000ทุกคนคิวไป คิวไปใครมา ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่ ไม่เอาแบบนี้ โอ้โหทุกคนดูดิ เบ็ดตันกู กินขี้ไปเลยเบ็ดตันกูโอกประทัดไปอีกมาแล้ว เออ มึงแตกมาอีกก่อนเลย กูได้มา10,000นี่ไม่โอเคไม่โอเคมึงแตกมาอีก10,000เร็วเร็ว ก่อนนี้เงินกูจะหมด จะเลิกเลยไม่เล่นแล้ว ย้ายเกมอีดอก อุ้ยยังไงเข้าฟรีไปเลยไม่ได้หรอ เข้าฟรีไปเลย เออแล้วไงมาได้ใช้อีกไหมนะโอ้ย โอ้ยเฮียเราเป็นวายมาแบบนั้นก็ไม่ได้ใช้หรอ คน แม่ง เราไปทัดไหมอะ ไป auto 30ไป หมดละทีเนี้ย ไอสัตว์เข้าสักทีแม่มึงเดี๋ยวเท่าไหร่เนี้ยไม่กดไม่กดจะไม่กดจะไม่กดจะไม่กด auto 80ไม่เข้า auto 30เข้าทุกคนไหม ยังไง 5,000เราเป็น Y มาได้ไหม Y เข้ามาเลย Y ล็อกมาแล้วน่ะไหลเอ้าไอสัตว์แล้วไป Y ไม่ไหลลงมา อ๋อมันเป็นแค่แพมๆมันไม่ได้ อย่างนั้นไงนั่นไงนั่นไงนั่นไงทุกคนนี่ไง Y ล็อกละ แตกเต็มแถวไปดี แตกอีกไหมโอ้โหแล้วเป็นคิวอะ แม่งแต่ค่าเดียวมา6,000เลย ได้ใช้อีกอยู่ ยังได้ แตกมาอีกดี เดี๋ยวเพิ่งหมด วายเข้ามาอีกได้ไหมวายมาแถว3มา วายมาแถว3วาย ไอสัตว์วายอยู่ไหนล่ะ โอ้โห ไม่ครั้งนึงอะวายมาวายวายวายไอ้เหี้ย เลิกเลยนะ ได้12,000มันก็เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วแค่นี้ทุกคนพอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหยุดสี่มืออะ <laughs> ยังอยากเล่นอีกขาดทุนไป 3,000โอเคทุกคนนะเอาแค่นี้ก็พอแล้วขาดทุนอย่าขาดทุนเยอะนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากดูเกมไหนคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลามีคลิปหน้าแล้วเราจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในช่องเจเชอรี่ลาลาแลนในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า